โดนสามและคุณตั๊กโดนหนึ่ง
ได้ดูซิกลับจากอเมริกาคุณเด๋อเด๋อเด๋อ
คุณประสิทธิ์นี่ลุ้นตัวโกง
ลุ้น
สุดฤทธิ์เลย
พี่ประสิทธิ์ไม่ต้องลุ้นมั่นใจไปเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์
มีเปอร์เซ็นต์ได้ทองเยอะ
สิบสองบาท
สิบสองบาท
มีเปอร์เซ็นต์สูงมากจาก ทเวล plus อาจจะแจกติดกันสองอาทิตย์เลยก็ได้
ใช่แล้วพี่เด๋อนี่แต่พี่มีสามป้ายถ้าพี่เข้าตู้ถอนระเบิดปุ้มถ้าไม่โดนระเบิดออกมารับหนึ่งบาท
จาก ทเวล plus
แล้วแล้วก็แถมก้ามปูหนึ่งก้าม
ที่ไหนที่ไหน วันนี้นะคะ ถ้าคุณเด๋อเดินเข้าเดินออกเข้าไปในตู้นะคะ แล้วกลับบ้านไปอย่างสวยงามไม่เลอะแป้งนะคะ บริษัทสยามเทมจะมอบเครื่องปรับอากาศแอร์เทมให้
โอ้ยจะไป
นะคะ ใหญ่เรียกว่าห้องหนึ่งเย็นไปเลยนะคะ
ชื่นแฉะ
และนอกจากนั้นโรงแรม Imperial แม่ปิงคู่อิงเมืองเชียงใหม่จะมอบบัตรที่พักให้ สามวัน สองคืน พร้อมอาหารเช้า นี่ตอนนี้เขามีจัดรายการช่วง Elvis Memory ด้วย
โอเกะมาดูซิว่าแป้งของโกกินั้นจะเป็นใครพี่ชัดแล้วกันหนูถือให้ดูซิว่าเป็นใครแต่ดาวอ้าวใคร เร็ว
พอดีเลย
มามัม
อุตส่าห์มีสามใบยังโดนเลย
โอ้ยช็อกนะเนี่ย
ช็อกใช่ไหม
ช่วยแล้วช็อก
ตกอยู่ในภวังค์
พี่อาจารย์เดี๋ยวเข้าไป ถ้าพี่เป็นอะไรไป ปู่ฝากไว้กับผม
มันจะรับภาระสองสามคนมากเลย
อ้าวเบอร์ไหนดีครับ
เบอร์ไหนดี
อ้าว พี่เด๋อเลือกจะเอาเบอร์ไหน ให้ดี
ต้องเลือกให้ตัวเอง
สอง
อ้าวเบอร์สอง
เบอร์สองเชิญเลยครับ
เบอร์สอง
ทางนี้ทางนี้พี่ทางนี้
เบอร์สอง
เชิญเลยครับแม่ดูลักษณะแล้วคงจะ
นี่เนี่ยบอกมือด้วยแสดงว่าโดนนะเนี่ย
เดี๋ยวฉันงงแล้วแต่กี้ที่เลือกเบอร์อะไรวะ
เบอร์สองเลือกเองเปล่าพี่ถ้าเชื่อคนอื่นนี่โดนเลยนะ
รอนับก่อนนะ
เลือกเองลองเอง
อ้าวมาช่วยกันนับ
เบอร์สามนะค่อยยกนะพี่นะถึงปึ๊ดเลยนะพร้อมแล้วพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม เอาละครับพี่เดิงเราถอดเบอร์สองแต่ไม่โดนระเบิดรับสร้อยหนึ่งบาทจากสเวลพาดเจอครับ ขอบคุณครับเอาละ
กลุ้มมากเลยเนี่ย
นี่เขากุ้มมากเลยคือหมอชิดย้ายอ่ะเขากุ้ม
มัน
เอ้ามาเลือกกันต่อเลยเอาอะไรดีครับพี่เด๋อจับเลย ให้บับได้ครับ เบอร์โฟนพันแปดมาดูที่ว่าจะเป็นใคร
ดิจิตอลค่ะ
ดูว่าเป็นใครหนึ่งสองสาม
อ๋อ นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดีใจพี่ตั๊กมีบวก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีบวกด้วย
มีบวก
หาใครเข้าไปอีกคนหนึ่ง
ตะกี้ชวนเต้นทำไมอ่ะไอ้หม่ำ
ไอ้บาม
กี้ชวนเต้นทำไม
บามเลือก
เลือกอีกป้ายหนึ่ง
เอาใจ
ลิ้นสีนวล
ยาลิสดวงตาปามังกร
ทวาร
ไม่พลาดแน่หนึ่งสองสาม ที่บวกขอหัวเราะแบบสะใจได้ไหมเพื่อน
สอง โอ้
คนดวงดีขายขี้ก็รวยคนดวงสวยซื้อหวยขอเจ๊งมามามันยังเหลืออีกสิบลูกเก้าลูกนะ ดีใจไป
เอาเลือกต่อเลยเลือกต่อเลย
เลือกต่อ ดูเรื่องไม่รอด
โอ้ย
อ๋อ
ไบโอเซฟตี้ค่ะไบโอเซฟตี้
ไฟโอเซฟตี้ครับอ้าวพี่อย่าดึงหนูมาอีกนะ ดูเสื้อเป็นใครสองสาม คนดวงดีขายขี้ก็รวยคนดวงสวยขายหวยก็เอง
เหมือนกันเปรียบเลย
นี่ทำทำตาโตบอกหูกูไม่รอด
ประสิทธิ์ทัพไพรเวทเตรียมตัวรับทองสิบสองบาท
เออ
หลิว
เอาอีกแล้ว
โอ้ แหม
โอ้โหลูกร้องไห้
โถ โอ้ย
เฮ้ยลูกแกก็เชื่องแกดีนะ
ช่วยช่วยเด็กเอามาจากมาจากเงื้อมือโจร
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
ยิงปืนช่วยช่วยเหลือเด็กจับตัวประกัน
นี่ แล้วเดินเข้าไปเนี่ย
มียิงด้วย ฮะ
รู้ยังไอ้ดึงเลขอะไร
เลยยัง
ยัง
นี่เบอร์สามเบอร์สาม
เบอร์สามมา
เบอร์สาม
นี่มดเอ้ยเตรียมมาลูกมารับศพนะ
เขาได้สร้างความ
พร้อมแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม คนดวงดีขายขี้ก็รวยคนดวงสวยซื้อหวย
ผู้ใหญ่
เร็ว
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ไม่เอาแล้วไม่เอาลูกกลัวแล้ว
ไปละ
ปัดปัดให้ไงมันเลอะ
เอาละค่ะเอาร้องเลยร้องเลย
โอ้โห
โอ้โหดูสิครับ
เอาละค่ะแล้ววันนี้ทองแตกอีกแล้วสิบสองบาทจากทเวลพลัสค่ะ
สุภาพครับโอ้